แต่คู่นี้นะคะ คอนเทนต์ไม่มี story มามากมายค่ะ
จริงเหรอ
เออจริงๆ น้องหญิงดิฉันนะคะ หญิงอภัสราอภิสรา
เอออภิสรา
เออกับน้องแจ็คนะคะ เชิญยิ้มค่ะ
เออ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 
เออบอกได้เลยนะคะว่าคู่นี้รักมาราธอนเหมือนกันนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมาก่มายนะคะเขาบอกเลยนะคะ
เออ เออ ใช
ฝ่ายหญิงนะคะ น้องหญิงของเราเนี่ยต้องไปฟอกไตวันเว้นวันนะคะ
เออ อืม
มาเป็น สิบ ปีแล้ว ส่วนน้องแจ็คนะคะ ก็เป็นวัณโรคนะคะติดเชื้อที่ปอดนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้รักษาหายแล้วนะคะ สามารถกลับมารับงานได้ บอกว่าตอนนี้มีงานอะไรนะคะทำหมด
ใช่
เพื่อเก็บเงินรักษาตัวเองแล้วก็สุขภาพให้ดีขึ้นอ่ะจะเป็นยังไงเออ
ป่วยทั้งคู่ แต่ว่าหญิง หญิงหญิงหญิงเป็นไต
หญิงอ่ะเป็นไต
ยังฟอกเลือดอยู่ส่วนแจ็คนี่ก็อ่าไวรัสลงปอด
ถูกค่ะ ค่ะ เป็นวัณโรค
ก็อาการดีขึ้นเออ
ถูกค่ะอาจจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังก่อนค่ะ
ค่ะก็สุขภาพนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะอย่างหญิงเนี่ยก็เอ่อเรื่องเปลี่ยนไตอะไรอย่างเงี้ยก็โทรไปไลน์ไปหาพี่บุ๊กแล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่บุ๊กบอกว่าน่าจะประมาณช่วงธันวาเพราะว่ามันเลื่อนเลื่อนโควิดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประมาณธันวารอเอ่อคุณหมอเขากำลังคุยเรื่องเคสของเราอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือธันวานี้ได้เปลี่ยนแน่นอน
ธันวาธันวาน่าจะดำเนินการตรวจต่อจากที่ตรวจค้างเอาไว้แล้วก็นะถ้าเผื่อเปลี่ยนไตเนี่ยหญิงว่าน่าจะได้เปลี่ยนประมาณปีหน้าค่ะอาจจะประมาณช่วง มกรากุมภาอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องดูเนื้อเยื่อของเรากับน้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะฟอกค่ะก็ฟอกวันเว้นวันเหมือนเดิมเลยจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าปีที่สิบแล้ว <laughs> เหนื่อย มีก็ตอนนี้ก็เหลือตัวแค่เนี้ยแห้งลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาต้องปรับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของแจ็คก็เก้าสิบแล้ว เพราะว่าแจ็ครักษามา สองปีเข้าปีที่สามแล้วนะครับ หยุดยาแล้ว แต่ว่าอาการเหนื่อยยังยังมีอยู่แต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนพูดยาวๆแบบเนี้ยไม่ได้เพราะมันมันจะเหนื่อยมากเดินเข้าห้องน้ำขึ้นบันไดก็จะเหนื่อย ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ที่การันตีได้คือเราเริ่มรับงานแบบเนี้ยได้แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นะคะ
เป็นกำลังใจเนาะ
ใช่เห็นมาตั้งแต่แบบว่าเด็กๆอะน้องหญิงกับน้องแจ๊กอะแล้วก็รักกันมานานนานนะคะ
ชิ ใช่ตั้งเขาเจอกันเรื่องแรกฉันเป็นคนพาไป
เรื่อง
พยัคฆ์ยี่เก
เห็นไหมเธอนี่เป็นแม่สื่อแม่ชักเขาตลอด
ถ่าย ถ่ายถ่ายละครแล้วไปปิ๊งกันในกองกองละครเรื่องพยัคฆ์ยี่เกหญิงก็เล่นพี่ก็เล่นและแจ็คก็ไปเล่นโคลิเซียมแต่จริงๆแล้วคู่นี้นี่อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการตั้งใจทำงาน
อ่า ค่ะ อ๋อ ถูกต้อง
เรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่ามัวแต่ทำงานตอนนั้นเนี่ยแจ็คงานเยอะมากแล้วก็ลุยแต่งานแต่งานซึ่งเราก็สังเกตว่าจะมีดาราหลายคน
อืม อืม
มักจะติดคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่คำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเนี่ยถ้าคุณตักมากๆเนี่ยน้ำอาจจะแห้งขอดแล้วคุณจะไม่มีอะไรกินอีกเลย
อ่ะ ต้องดูแลสุขภาพ
จริงต้องดูแลสุขภาพต้องดูแลสุขภาพ
เพราะว่าตอนนี้เห็นหญิงอ่ะเคยบอกว่าทำงานเท่าไหร่นะคะก็ดูแลสุขภาพนะคะเอาไปรักษาตัวเองกับแจ็ค่นะคะยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้หายเร็วๆแล้วปีหน้านะคะเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนไตแล้วนะคะก็ขอให้น้องหญิงนะคะโชคดี
อืม ใช อืม ใช่ เพิ่งเพิ่งพาไปดูหมอกันมา
เออดูหมออีกแล้ว
<laughs> เออ
เธอนี่มูเตลูจริงๆ
ไม่สงสารน้อง ที่ไหนดีก็ต้องพาไปทุกที่ <laughs> แล้วก็พาคุณหญิงไปเออไปไปดูกันมาก็โอเค
เออ ดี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 แล้วเราก็ชวนกันทำบุญชวนกันไปหาหมอดูมูเตลูกันไป
ดีดีเป็นกำลังใจ เออ อะไรที่เขาว่าดีก็ดีทำไปหมดแต่อย่าแต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่ชายอ่ะ
แหมทำยังกับคุณ <laughs> แต่คุณไปดูผูกดวงคู่มาบ้างไหมเนี่ย
อ่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอถึงว่าเชียร์